สังขยาชาไทยอร่อยทำง่ายเข้มข้นมากๆ กุ้งทำมาหลายรอบแล้วนะคะ เพื่อนๆทำขายได้เลย เรามาเริ่มทำกันเลยจ้ะ เราจะเริ่มทำจากน้ำชากันก่อนนะ ใช้น้ำเปล่า สองร้อยยี่สิบห้า กรัมนะคะ ผงชายี่ห้ออะไรก็ได้ สาม ช้อนโต๊ะครึ่ง เอาไปตั้งไฟให้เขาเดือด เราจะจับเวลาให้เขาเดือดแค่ สอง นาทีแค่นั้นนะคะ แล้วก็ปิดเตาพักไว้ เอาไปกรองผงชาออก เราจะใช้น้ำชาจริงๆแค่ หนึ่งร้อยสิบ กรัมค่ะทีนี้ส่วนของสังขยานะ ใช้แป้งข้าวโพด สอง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชาคนตะล่อมตะล่อม สามแป้งนี้ สามอย่างนี้ให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยไข่แดงเบอร์สองนะ เอาเฉพาะไข่แดง หนึ่ง ฟองนะคะ คนคลุกเคล้าจนหมดผงแป้งเลย ตามด้วยนมข้นหวานยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เก้าสิบห้า กรัม คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตามด้วยกะทิค่ะ กะทิอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กรัมแล้วน้ำชาที่เราไปต้มไว้ตะกี้นะคะ เราใช้น้ำชาแค่ หนึ่งร้อยสิบ กรัมนะตัวเอง ทีนี้เราจะมาให้เขาสุกผ่านการตุ๋นแบบนี้นะคะ ผ่านน้ำร้อน เพราะว่าเราจะไม่ให้เขาผ่านไฟโดยตรง เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไหม้ซะก่อนที่ไข่และแป้งจะสุกนะคะ คนไปเรื่อยๆตลอดเวลาห้ามละมือไปไหน วันนี้จับเวลาดูประมาณ สิบห้า นาทีอะค่ะ พอเขาเริ่มงวดแบบนี้เราจะคนเร็วๆนะคะ สังขยาของเราจะได้เนื้อเนียนๆนะคะและทีนี้ก็คนต่อไปอีกประมาณเนี่ย ถ้าเขาเห็นรอยไม้พายแบบนี้แปลว่าเขาข้นใช้ได้แล้วนะคะ ปิดเตาพักไว้ให้เย็นสนิทเลย สังขยาเย็นแล้วเขาจะข้นและหนืดกว่านี้อีกนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ก็เตรียมไปทาหน้าขนมปังจิ้มขนมปังหรือเอาไปหยอดอะไรก็ได้ หรือทำเฉพาะสังขยาใส่ถ้วยขายอย่างเดียวก็ได้นะคะอันนี้กุ้งจะผ่าขนมปังแบบนี้เลยนะคะ ขนมปังก็ทำเองนะตัวเอง ทำไปเมื่อวันก่อนไปย้อนดูเอานะ หรือเพื่อนจะเจาะขนมปังให้เป็นรูๆก็ได้แล้วแต่ตามใจชอบแล้วแต่ดีไซน์เลยนะคะ วันนี้กุ้งจะผ่าแบบนี้ แล้วก็เอาสังขยาหยอดเข้าไปตรงกลางเลยนะคะ หยอดมากหยอดน้อยตามใจชอบเลยขอบอกว่าเข้มข้นรสชาติเข้มข้นขนมปังก็อร่อยนุ่มมากๆนะคะ เข้ากันลงตัวเพื่อน เอาไปทำขายได้เลยนะคะ รสชาติเข้มข้น หอม หวานกำลังพอดีไม่หวานมาก ขอบอกเลยว่าอร่อยลงตัวมากๆ ลองไปทำกันดูนะจ๊ะ